ครับสวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูอาชีพปลูกอ้อยนะครับ อาชีพปลูกอ้อยนะครับ ว่า มันจะพอทำเป็นอาชีพ ได้ไหมนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกเนาะเป็นทางเลือกนะครับ ผมก็จะไม่ชี้ว่า อาชีพไหนดีนะครับ แต่ให้เป็นแนวทางเนาะให้เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแค่แนวทาง ผมจะไม่พูดถึง เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ผมจะพูดถึง ผลผลิตนะครับ ผลผลิต ต่อไร่นะครับ ว่า เปรียบเทียบกันแล้วสมควรที่ ยึดเป็นอาชีพไหมสำหรับเกษตรกร สำหรับผู้ที่สนใจเนาะนะครับ ส่วนรายจ่ายเนี่ยนะครับมัน มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรนะ แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่บุคคลว่า มีการเซฟค่าใช้จ่าย ด้วยตัวเองไหมนะครับเพราะบางเจ้านะครับ เกษตรกรบางท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เองนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ บางคนก็ ทำปุ๋ยใช้เองนะครับปุ๋ยอินทรีย์สูตรนั้นสูตรนี้นะครับ บางท่านก็เคมาอะไรเงี้ยเป็นเป็นการมันก็เรื่องยากยากนะในการที่จะไป ฟิกว่ารายจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะครับผมก็จะเลยจะไม่พูดเนาะเอาแค่ ผลผลิต ก็แล้วกันนะครับว่ามันยัง ยังเป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่ไหมสำหรับ ปัจจุบันเนาะนะครับ อันนี้อ้อยแปลงนี้นะครับเป็นอ้อย ตอสี่แล้วนะครับตอสี่แล้ว ประมาณสามสิบกว่าไร่นะครับเนาะ สามสิบกว่าไร่นะครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับนี่ครับ อันนี้อ้อยตอสี่เนาะอ้อยตอสี่นะครับ นะครับ อ้อยนะครับ ข้อดีนะครับการปลูกอ้อยนะครับอันนี้ผมพูดถึงข้อดีก่อนเนาะนะครับ คือ ปลูกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตได้ถึงสี่ครั้งนี่นะคือข้อดีของเขาเนาะนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการก็ไม่ค่อยได้ยุ่งยากสำหรับ บุคคลที่เกษตรหรือเกษตรกรที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่พร้อมเนาะ ก็ไม่ยากนะครับก็ หลังจากปลูกแล้วก็มีการ ไถนะครับ เกานะครับนี่เขาเรียกเกาเนาะหลังจากที่ มีการตัดไปแล้วแล้วก็เกาเรียกเขาเรียกเกาเนาะใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับฝนตกมาก็ พืชนะครับก็งามนะครับก็รอ เก็บเกี่ยวก็คืออายุ ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งก็เก็บเกี่ยวนะครับทีหนึ่งนะครับ อายุเขาก็สิบสิบสองเดือนนะครับ ก็ได้รอบก็คือประมาณช่วง พฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับ หรือถึงมีนาเนาะช่วงเก็บเกี่ยวเขาประมาณนี้นะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนพฤษภาต่อมิถุนาก็เป็นช่วงฤดูการบำรุงนะครับ ฉีดยานะครับเกลา ระหว่างร่องนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ นะครับ อ้อยระยะระยะปลูกเนาะนะครับ ระยะปลูกก็ อ่าหนึ่งจุดห้านะครับหนึ่งจุดห้าเมตร หรือหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้านะครับหนึ่งจุดห้าเป็นระหว่าง ระหว่าง เขาเรียก ระหว่างแถวเนาะระหว่างแถวก็หนึ่งจุดห้าแล้วหรือบางคนก็หนึ่งจุดสามก็แล้วแต่นะครับ นะครับ ส่วนระหว่างต้นก็ ไม่จำกัดครับ ก็วางต่อกันเลยนะครับสำหรับการปลูกนะครับ นี่ข้อดีเนาะข้อดีของการปลูกอ้อยนะครับ มาดูอ้อยตอแรกนะครับ นี่อ้อยตอแรกนะครับ ดูครับ งามไหมครับ พี่น้อง นี่คืออ้อยตอแรกเขานะครับ อายุนะครับ อายุ สามเดือนนะครับ ดูครับ ดูอ้อย อ้อยอายุสามเดือนเขานะครับ ดูสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนแล้วครับ ดูครับ เห็นไหม อันนี้เริ่มเริ่มตั้ง ตั้งข้อแล้วครับ เริ่มทำข้อแล้วดูครับ ดูครับ งามจริงๆครับ อ้อยถ้าปุ๋ยถึงนะครับ <laughs> ปุ๋ยปุ๋ยถึงรับรองนะครับ ดูการแตก นะดูการแตกแตกกอเขาเขานะครับ สวยไหมครับ การแตกกอครับ อันนี้ปลูกแบบ แถวคู่นะครับ ปลูกแบบแถวคู่นะครับ แถวคู่แล้วก็ เราระหว่างระหว่างร่องนี้ก็ หนึ่งจุดสองหรือหรือหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามนะครับ แล้วแต่นะครับบางทีกว่านี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าปุ๋ยถึงนะครับ ก็จะงามนะครับ นี่ครับ อ้อยตอแรกเขานะครับ ก็ข้อดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ปลูกครั้งเดียว เก็บ เก็บผลผลิตได้ถึงสี่ครั้งนะครับ ได้ถึงสี่ครั้ง สำหรับอ้อยนะครับ อันนี้อ้อยเขาเรียกตอแรกนะครับตอแรก เมื่อกี้เป็น ตอที่สี่แล้วนะครับ งามไหมครับ พี่น้องครับดูครับสูตรลูกหูลูกตาหนูครับ ครับสำหรับราคาเนาะนะครับอ้าวมามาพูดถึง มาพูดถึงผลผลิตนะครับ ผลผลิตอ้อยเนาะนะครับ นะครับ ผลผลิต ที่เก็บเกี่ยวกันเนาะโดยเฉลี่ยนะครับ ไร่หนึ่งก็ผลผลิตก็สิบตันนะครับ เอามาตรฐานเนาะเอาราคามาตรฐานนะครับ พี่น้องก็คำนวณดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าทำดีๆนะครับ มีมีถึง สามสิบตันนะครับ ต่อไร่นะครับโอ้อันนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณแค่สิบกว่าตันเนาะนะครับ สิบกว่าตันต่อไร่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้ราคาตันละ เอาแค่ตันละพันพอเนาะตันละหนึ่งตันละหนึ่งพันนะครับ ตันละหนึ่งพันนะครับ เนาะตันละแค่หนึ่งพันเองนะครับ พี่น้องก็ ลองคำนวณดูกันแล้วกันนะครับ ไร่หนึ่งก็ สิบตันนะครับไร่หนึ่งสิบตันนะครับ ตันละหนึ่งพันนะครับก็ไร่ละหมื่นตีไปไร่ละหมื่นเนาะนะครับตีไปไร่ละหมื่นนะครับ ตีไปไร่ละหมื่น หรือ เกษตรกรท่านใดนะครับ มีเทคนิคมีอะไรบำรุงดีๆก็น่าจะยี่สิบตันนะครับขึ้นนะนะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับแต่นี้ผมจะพูดถึง แค่ค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของเขาก็คือสิบตันนะ นะครับสิบตันนะครับ สิบตัน ดูครับงามไหมครับ นี่แหละคือข้อดีของเขาครับอ้อยอันนี้ตอนแรกนะครับอ้อยตอนแรกนะครับ ไร่ละสิบตันนะครับ ไร่ละสิบตัน ตอนนี้ก็รับซื้ออยู่ที่ตันละพันนะครับตันละพันนะครับ ตันละกัน ไร่หนึ่งก็ ไร่ละหมื่นเนาะนะครับไร่ละหมื่น สิบ สิบไร่ก็แสนนะครับสิบไร่ก็หนึ่งแสน นะครับก็ คำนวณไปนะครับถ้าปลูกเยอะๆก็คงจะได้เยอะนะครับประมาณนั้นเป็นร้อยไร่พันไร่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็ นะครับ ไร่ละหมื่นนะครับ เนาะ เอาเอาแค่มาตรฐานเนาะนะครับแต่ข้อดีของเขาคือปลูก ทีเดียว เก็บเกี่ยวได้ถึงสี่ครั้งนะครับ เนาะ ปีแรกเนี่ยอาจจะลงทุนสูงหน่อยนะครับสำหรับอ้อยตอนแรกนะครับ แต่ถ้า ปีสองปีสามนี่ กำไรครับ <laughs> กำไรนะครับยิ่งปีที่สี่ยิ่งกำไรนะครับเนาะเป็นนะครับ นะครับโดยโดยโดยปกติเขาเอาไว้แค่ สี่ตอนะครับสี่ตอพอนะครับ แล้วก็โละนะครับแล้วก็โละปลูกใหม่นี่ครับ งามไหมครับพี่น้อง ครับ อันนี้ตอสี่นะครับเรามาดูตอสี่นะครับนี่อ้อยตอสี่ นะครับเห็นไหมอ้อยตอสี่ครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับอ้อยตอสี่ นะครับ ก็คือกำไรอะกำไรล้วนๆเลยครับ ปีสอง ปีสองปีสามปีสี่นี่คือกำไรเห็นๆนะครับนะครับปีแรกนี่อาจจะ หักนู่นหักนี่ก็อาจจะเหลืออยู่ครับเหลือนิดหน่อยครับแต่เหลือไม่เยอะนะครับเพราะลงทุนเรื่อง ค่าไถ ค่าท่อนพัน เนาะค่าปุ๋ยค่าบำรุงแรกรักษาค่าแรงงานอะไรประมาณนี้มันอาจจะสูงหน่อยนะครับเพราะช่วง ตอนปลูกเราปลูกหน้าแล้งเนาะนะครับก็ต้องรดน้ำนะครับรดน้ำ จนกว่าเขาจะแตกพอขึ้นได้แล้วก็อันนี้ก็ปล่อยแล้วครับ ปล่อยธรรมชาติแล้วนะครับ เนาะนะครับ ก็ลองดูครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะนะครับ อีกอาชีพหนึ่ง บางคนเขาก็บอกว่าปลูกอ้อยดี บางคนก็ก็บอกว่าปลูกอ้อยไม่ดีนะครับ ไอ้ที่ไม่ดีก็คืออาอาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่ ที่พร้อม แต่สำหรับเกษตรกรที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ คือเป็นของตัวเองซะทั้งหมดครบวงจรเนี่ยก็บอกว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เกษตรกรที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็บอกว่าไม่ดีทำแล้วขาดทุน ก็อาจจะใช่เนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ เนาะนะครับ พี่น้อง เนาะก็อาจจะ เป็นเป็นเป็นทางเลือกเนาะผมให้เป็นแนวทางเลือกนะครับ จะไม่ชี้ว่า อาชีพไหนดี อาชีพปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกปาล์มอะไรดีกว่ากันไม่ไม่ไม่ชี้นะครับ ก็ให้พี่น้องตัดสินใจดูนะครับ แต่นี่คืออ้อย ตอแรกนะครับ ก็ดูก็แล้วกันนะครับ ว่าความงามของเขามันขนาดไหน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เป็นแค่แนวทางเนาะครับ สวัสดีครับ